หมดมาแล้วครับพี่ นะ
การท่าบริหารหลังทำไงคะ
แข็งแล้วเหรอ ทุกคนจะแข็ง
ก็ไปสอนท่าบริหารหลัง
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยถ่ายให้ผมหน่อยครับ
ผมชอบนอน
ก็เหมือนที่สอนที่คลินิกนั่นแหละ
แต่ก็จะมี
อ๋อมีท่าต่างหาก
ชอบนอนทับแขนไง
นะครับ ตอนนอนมือซ้ายคว่ำมือขวาหงายไว้ แรกนะครับชันเข่าเข้าไป แค่นี้ ยกขางอเข่าตั้งฉาก ค้างไว้แล้วนับ10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาตรง
หลังล่าง
ค้างไว้นะ2 3 4 5 6 7 8 9 10งอเข่าตั้งฉากครับ งอเข่าตั้งฉากตั้งฉาก2 3 4 5 6 7 8 9 10ชันเข่าครับ ซ้าย ยกแรกนะครับยกสองชันเข่าไปเหมือนเดิมแค่นี้ยกขางอเข่าตั้งฉาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับลง ค้างนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10งอเข่าครับ งอมาโอเค2 3 4 5 6 7 8 9 10ชันเข่าครับ ยกสามนะชันเข่าเข้าไป ยกขึ้น
ลืมตาดูสุด
กดซี่โครงให้หน่อยสิ
พี่กดเถอะ แล้ว
อันนี้แบบหนักแน่นเลยนะฮะอันนี้หนักแน่นของจริง
แน่นอนจริง
อย่าเกร็ง
ปรมาจารย์
ผมชอบตอนที่บอกว่าอย่าเกร็ง ทุกคนจะเกร็ง นี่ของจริง จุดเขาบอกว่าอยู่ไม่ได้ต้องสอน
KT ของเรา
KT เป็นของภูมิพลคลินิกแต่อันนี้ NKT แล้วก็เรามาเปิดแต่ว่าผมว่าผมจะรอให้มันตกผลึกผมค่อยไป คือบางทีมาถึงตัวแรกมันไม่ใช่ว่าเนี่ยนะเหมือน SQ SQ
ไม่เป็นศาสตร์
มันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายของร่างกาย
ได้ไหม
หนูกดนี่
คือตอนนี้เดี๋ยวนี้ใครๆก็พยายามจับทำแบบ Fit Me Hybrid
ใช่
ล่าสุด Fit Me ผมถึงขั้นผ่านอาจารย์ใหญ่แล้วผมว่ามันไปไกลมาก แต่ผมว่า ถ้าจะคนรับผิดชอบกันไหวนะเราก็ โดนแล้วพี่
ลุกดูใหม่
นี่
เอาไหม
เจ็บของจริงเจ็บของจริงนะ
โล่งแน่ๆเลย
เจ็บของจริง
เห็นไหมขาขึ้น
ลงแล้ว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 
นี่เลยค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับโครงสร้างเขายังไงแต่เส้นประสาทเหมือนกัน
ครับ
เส้นประสาทเหมือนกัน ถ้าเราแตะให้โดนมันก็หมดอ่ะไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวลองตรงนี้เพราะว่าโหที่เป็นมาเป็นปีแล้ว
เราต้องนิ่งไม่ใช่แบบอีธรรมดาไม่ได้
แล้วสมมติถ้าไม่หายเดี๋ยววันที่
อันนี้
พอยังอ่ะ
12ไปได้นะ
ครับ
อ้าวตอนนี้ยังเหลือไหมล่ะเหลือเดี๋ยวจะเก็บให้มันจบตรงเนี้ย
ได้
นี่
เหลือตึงไหมล่ะ
ตรงข้อศอกที่ค้ำมันตึงอยู่ไหมครับ
ตรงไหนตรงไหนที่นี้ตึงตรงไหน
ลองวัดดู
หาย
อ่ะ
นิดเดียว
ตรงไหนตรงไหน
ได้ที่หายทุกเลย
ไม่ถึงนิดเดียว
ตรงนี้ใช่ไหมบนนี้นะ
ให้ลองไหม
ใช่ป่ะ
ฮะ
อ้าวมองฟัง
ได้ยินเสียง
ฮะ อ่ะ
เรื่องเทส
ปากนี้นี่ขึ้นมานี่อันนี้แล้ว
มือต้องนิ่งๆ มือไม่ต้องอีก
ว้าว
อืม ถูก
ปวดข้อศอกวันนี้ ปวดขาบ้าง
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับ เคลียร์แล้ว
แต่ทำให้พี่เสียงแล้ว
ใช่
ลายมือเลย
ก็เกี่ยวให้โดนเส้นประสาท
อ่า
เกี่ยวโดนยังไงมันก็ดัง
มันไหลมันสองวิชาที่
ห่าง
สอบคำนวณที่มันจะจบ ก็คือแค่อ่านไปไม่ได้ว่าไม่ได้จัด
มือเราต้องนิ่งถ้ามือเราไม่นิ่งมันจะไม่ได้
ก็ทำวิจัยเหมือนกัน วิจัย
หนักใจ
ที่สอนหน้า
เข้าใจแล้ว
โอ้แท็บเบาแล้วนะ
อ๋อ
เห็นไหม
โอเค
ต้องใจเย็น
คือมันตึงแต่ว่ามันตึงเพราะเส้นประสาทมันบล็อกอยู่แต่พอเราปลดบล็อกปุ๊บมันจบ
อ่า
ยากเด็กมันจำเยอะ
คือเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันหลุดหรือยัง
ใช่
จำเยอะ
เราก็เทสเนี่ย
รู้สึกเหรอ
พอแตะเสร็จปุ๊บกระตุกเสร็จแล้วมันมันคลายแล้วแต่เอาไม่มีอะไรแล้วนี่
อาจารย์โดนต้องมาดูงานนวด
คนนี้เนี่ยโดนเป็นหัวหน้าแก๊ง
ทำแทน ทำแทนนะคะ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเป็นหัวหน้าแก๊ง อาจารย์บอกว่าเจนไปถามยานันแหละพวก กับพวก
เดี๋ยว ไม่เหรอ พี่เจ๋งก็โดน
หัวหน้าแก๊ง
ไม่เจ๋งอยู่แกนี้ใช่ไหม
ปาเป็นเขาให้เป็นหัวหน้า
อ๋อ
คือหมายเรียกของทุกคนจะขึ้นต้นด้วยชื่อพี่ก่อน และ
กี่คนละ
วันนี้กล้ามเนื้อแข็งไหมคะ
นะ
กล้ามเนื้อแข็งไหม
เพราะตึงเขามีกล้ามเนื้อ
ไม่ได้
แต่เราอย่าไปใส่ใจเรื่องกล้ามเนื้อเราเกลี่ยเส้นประสาทอย่างเดียวฉะนั้นเส้นประสาทมันก็อยู่ใต้กล้ามเนื้อนี่แหละ
ให้มันข้อหาที่อาจารย์
ทำไมว่า ที่ไม่มาเลย เขาไม่มาเลย
แม่นมาก
เป๊ะเป๊ะ
อ่ะลุกดู
โอ้โหเรียนมาจากให้ยอด
ผมรอแต่ภายหลัง
นะ
<laughs>
สบายแล้ว
ได้แล้วสบาย
เอาไหมไอ้ยกนี่ที่ติดมันก็โล่งแล้ว
พักสักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
หมอสักพัก
เสร็จ
ได้
พักเวทอาทิตย์หนึ่งหรือว่า
เขาชาร์จโยคะ
ก็คือถ้าเราหยุดใช้มันก็จะพัฒนาขึ้นแต่ไม่ต้องไปบิดไม่ต้องไปดัดบิดดัดนี้เท่ากับบิดคอบิดกล้ามเนื้อคอบิดกระดูกคอ
อืม
นะ
ครับ
เส้นประสาทอยู่ข้างกระดูกคอก็ถูกเบียดไปด้วย
อ๋อ นี่น่าโอเคยืดอย่างนี้ยืดเส้นไม่ดี
ครับ
ยืดอย่างนี้อีก
ครับ อ๋อโอเค
ยืดแค่นี้พอ
แค่นี้พอใช่ไหมแค่นี้พอ
พอแล้ว
ยืดแค่นี้พอ
พอแล้ว
ที่เขาไปที่ยืดนี่ก็ไม่ดีใช่ไหม
แล้วแตะกำแพงล่ะเวลาคุณไอติมแตะกำแพง
ก็ไอ้ตรงนั้นคือเท่ากับพังผืดมันยึดตัวนี้
อันนี้ได้เตะ อืม
ยึดไอ้ตัวเส้นประสาทช่วงเนี้ย T2 เนี้ย
อ๋อ
ยึดแต่
โอ้
อ๋อ
อันนี้หนูอ่าน
เจ็บ
แล้วอย่างนี้อันนี้จุดเดิมอยู่ใช่ไหมแต่อาจารย์กดสาม
ใช่ใช่ใช่
ครั้ง
ใช่
อาจจะหนักหน่วงกว่า
เพราะหนักกว่า
อาจารย์เขา
เพราะหนักกว่า
อ่ะยกใหม่
เออ
อ่ะข้างนู้นยังไม่ทำข้างนี้ทำแล้ว
อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร จะเจ็บมาก
ใช่ไหมมันเบาขึ้นถูกป่ะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไล่ที่ C4 นี่แหละต้องไปยุ่งมันที่อื่น เข้า คือพื้นที่มันมีทั้ง แนวนี้ทั้งหมด เราไล่ไปเพื่อเราจะดูว่ามันมีตรงไหนที่ตึงอีกไหม ใช่ไหมอย่างเงี้ยเราย้อยมาข้างหลังนิดนึงดูว่ามีไหมไม่มีแล้วก็ผ่าน
ไม่ล้ำหน้า
ไปข้างหน้าก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่าเราใช้ข้อ
อ๋อ
ใช่ไหม
กดให้มัน
ถ้ามันตึงตรงไหนเราก็เน้นตรงนั้นหน่อยนึง
ปรับ
ตรงนี้มีตึงเยอะ
แปลกปะ
ยกแขนไหวเหรอคะพี่
การ
กล้า
ตอนเช้านะได้นอนเนี่ย
ไม่มีสอนใช่ไหม
ผม
ตอนแรกมันไม่เท่ากัน
อย่างนี้
ไม่เท่ากัน
อันนี้เริ่มตอนแรกมันนี้พอดีไง
ทำอย่างนี้แล้วได้
ไม่ควรทำ
อ๋อตอนนี้เท่ากันแล้วเนาะ
อันนี้เริ่มเท่ากัน
มันอยู่ที่คอ
ต้องปรับนิดหน่อยปรับนิดหน่อย
นี่บางคน
มันอยู่ที่คอตรงนี้คือ C5
อย่างนอนเนี่ยรู้เลย แตะ
แล้วพอทำแบบนี้
แตะได้ตอนแรกแตะไม่ได้
ยก
อ๋อโอเค
ต้องตัวเองเห็น
C5
ต้องไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วเดี๋ยว
จำได้แน่นอน
คอพอดี
ไปลองไปอบรม
แต่ตอนถ้าไปพวกรัสเซียเขากดจับอย่างนี้เขาบอก
ครับ
ไอ้เป๊กมันตึงเขายืดเป๊กกดใต้เป๊ก
แต่ว่าเส้นประสาทใช่ไหมครับ
ไม่ก็เขาไปไล่ที่กล้ามเนื้อไงเขาไปมองที่กล้ามเนื้อไง
มันอาจจะเป็นคลายกล้ามเนื้อครับคลายที่กล้ามเนื้อ ครับ
มันต้องไปโดนใช่ไหม
แต่เราไม่มองกล้ามเนื้อเพราะเราบอกว่ากล้ามเนื้อมัน
เส้นประสาท
under เส้นประสาท
สายสั่งการที
เส้นประสาทมัน under สมองอีกทีสมอง control เส้นประสาทอีกที
อืม
เราก็แก้ที่เส้นประสาทกล้ามเนื้อมันก็คลาย
แล้วทีกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อมันก็คลาย
เป็นเหมือนกันแต่ชิ่งจุดสุดท้ายก็ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ากีฬามันจะมองที่กล้ามเนื้อกับกระดูก
ของแผ่นจริงๆชิ่ง
มันจะไม่มองที่เส้นประสาท ใช่ไหมแต่จริงๆตามหลักสรีระคือวิทยาศาสตร์สุขภาพมันต้องมองที่เส้นประสาท
สั่งการกล้ามเนื้อ
ไปควบคุมสั่งการกล้ามเนื้อ
ถูกต้อง คือสั่งการและรับความรู้สึกจากกล้ามเนื้อส่งขึ้นสมอง มันก็คืออยู่ที่เส้นประสาท ฉะนั้นเมื่อไหร่เราแตะเนื้อมันถึงหมด 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เอา เบอร์เจ็ดเอาไลน์มาดิ
อันนี้ไป
อ่ะลุกยืน
เดี๋ยวดูเขาว่าอะไร
ไปใต้ข้อเข่ากับน่อง
ร้อนเลย
ดีขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าเก่ง
เห็นไหมเราไม่ต้องไปยุ่งกับที่บาดเจ็บเลย
อืม
ผลสั่นปุ๊บคลาย
ไม่รู้
ถูกต้อง
ถือว่ายัง
ไปที่รูทของ nerve เลยไปที่รากประสาท
มันเกี่ยวกับ balance กล้ามเนื้อสองข้างไม่เท่ากันเรื่อง
เอาไอดีไลน์มา
ไม่หัวเข่ามันก็ขึ้นอยู่กับไอ้นู่น
เอาแต่สแกน
L3 อยู่ที่หลัง
ไม่สแกนเดี๋ยวมันหายไงเอาไอดีมาดิ
อยู่เส้นประสาทหลัง
แกไม่หายหรอก ของแกของผมนะ ตัดไป
เราต้องลอง
หาใหญ่เลย ฝรั่งมันมาโอ้ย you magic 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 บ้าอะไรกูไม่ใช่ทำ magic มันเป็นเรื่องสรีรวิทยานี่แหละ
ไหนวะเจ๊
จำได้ไม่ได้
แต่คืนนี้สำคัญมันอยู่ที่ test บ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยแม่นขึ้น คือหลักมันต้องได้ก่อน
หึ